สำหรับวิธีการทำผ่อนชำระนะครับ หรือว่าการตัดบัตรเพื่อทำการซื้อสินค้ากับทาง Engnow นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนหรือว่าเป็นแพ็กเกจเป็นรายการที่ทางเจ้าหน้าที่ได้แนะนำนะครับ เวลาที่เรานั้นได้เข้ามาถึงหน้าตะกร้าสินค้าแล้วเนี่ย เราก็จะมียอดรวมใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะเพิ่มหรือว่าลดได้นะครับ จากตัวเลขนี้ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยให้กดสั่งซื้อและการชำระเงินนะครับ ข้างล่างนี้ แล้วก็ให้เตรียมบัตรไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรธนาคารอะไรเนี่ย ก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ ขอแค่เพียงว่าเช็ควงเงินให้เรียบร้อยนะครับ ว่าวงเงินเนี่ยสามารถที่จะตัดบัตรได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ตรงนี้ใส่ชื่อนามสกุลเลยนะครับ ตรง full name แล้วก็เลือกประเทศเป็นประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ ใส่ที่อยู่ใส่รหัสไปรษณีย์ใส่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็อีเมลที่ใช้งานนะครับ อีเมลนี้แนะนำว่าให้เป็นอีเมลที่สามารถเข้าตรวจสอบข้อมูลได้นะครับ แล้วก็ชื่อผู้ใช้ตรงนี้เนี่ยจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับของเรา แล้วก็รหัสผ่านก็ใส่เป็นชื่อเบอร์โทรก็ได้นะครับ โอเค หลังจากนั้นแล้วเนี่ยด้านล่างนะครับก็จะมีรายการสินค้าของเรานะครับ ตรงนี้นะครับเรื่องของรหัสผ่านเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทีหลังนะครับ หลังจากนั้นนะครับมีขั้นตอนการชำระเงินผ่านทางหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงิน หรือว่าจะเป็นการตัดบัตรเครดิต บัตรเดบิตนะครับ ก็สามารถที่จะกรอก เลขบัตรนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเข้าไปได้เลย แล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลให้ถูกต้องนะครับ เป็นชื่อแล้วก็เว้นวรรคนามสกุลนะครับ เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ แล้วก็ใส่วัน เดือนหมดอายุนะครับ ผม2ตัวเลขนะครับ แล้วก็ปีที่หมดอายุนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคศนะครับ แล้วก็จะเป็นรหัสนะครับสำหรับรหัสหลังบัตรนะครับ ก็สามารถกรอกเข้าไปตรงนี้ได้เลย ส่วนลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการผ่อนชำระเนี่ยสามารถมาเลือกผ่อนชำระนะครับ แล้วก็เลือกธนาคารที่เราต้องการได้เลยนะครับ อย่างเช่น ธนาคารกสิกรนะครับ เราก็กดเลือกกสิกร แล้วก็เลือกจำนวนเดือนที่เราได้มีเงื่อนไข แล้วก็ข้อตกลงกับโปรโมชั่นของเจ้าหน้าที่นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับว่าต้องการเป็นเท่าไหร่แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเลือกเดือนไปแล้วนะครับ ทางธนาคารเนี่ยครับก็จะตัดระบบเข้าไปให้เรานั้นกรอกหมายเลข OTP นะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะทำธุรกรรมกับ Engnow ได้ด้วยความมั่นใจ แล้วก็ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ หากติดปัญหาเนี่ยสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณ